น้องเอ็มคะพี่เนี่ยดูน้องเอ็มนานแล้วน้องเอ็มเดินไม่เลิศน้องเอ็มต้องเดินตามพี่แล้วน้องจะมงค่ะนี่ยกไหล่แล้วเขาก็เลยว่าขอโทษนะคะมารยาทหน่อยถึงเล่นก็ไม่ควรค่ะกูเลยหันไปหาน้องว่าเอ็มใจเย็นๆนะพี่อ่ะเป็นพีจังหวัดเลยแล้วพี่อ่ะเป็น เอฟ ซี หนูพี่ติดตามหนูมานานแล้วเออพี่เล่นด้วยพี่เล่นด้วยน้องก็เลยพูดสวนมาว่าอ๋อถ้าเป็น เอฟ ซี แบบนี้ไม่ต้องเป็น เอฟ ซี ค่ะอะไรประมาณเนี้ย
กลายเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วสำหรับเจ๊กันย์ดอนเมือง พี ดี มิสแกรนด์เลย ล่าสุดออกมาเล่าหลังมีข่าวเกาเหลากับเฌอเอม รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเรื่องเกิดจากที่ พี ดี จับกลุ่มแซวนางงาม และเฌอเอมก็เดินผ่านมาพอดี เจ๊กันก็เลยแซวเฌอเอมว่าเดินไม่เลิศต้องดูแม่ จนโดนสวนกลับถามว่าพี่เป็นใครคะ ขอโทษนะคะ มารยาทหน่อย ถึงเล่นก็ไม่ควร ทำให้เกิดการประทะ ซึ่งเจ๊กันก็ได้ออกมาเล่าในมุมมองของตัวเอง ว่าแซวเล่นๆ ไม่ได้จริงจังอะไร ลองไปฟังกันค่ะ
มีปัญหาเรื่องเมาส์มอยหลังบ้านกันแล้วเหมือนมีการว่ากันหลังบ้านเราก็เลยด่าป่านว่าจริงๆป่านเป็นคนเดียวที่เราเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหลังจากที่เราคุยกับพี่ชี่กับปอนแล้วก็พี่มอแล้วแล้วขึ้นห้องไปป่านยังนั่งรอเราอยู่คือจริงๆแล้วคือกูเล่าให้มึงฟังมึงก็ไม่จำเป็นต้องไปพูดต่อหรืออะไรต่อแล้วเด็กในนั้นก็บอกว่าอ๋อแม่เรื่องเฌอเอมใช่ไหมนู่นนี่นั่น เราบอกอ่ะโอเคถ้าเกิดเรื่องมันถึงหลายหูแบบนี้งั้นขอเราขอพูดขอพูดในมุมของเราที่มันเป็นเรื่องจริงเนาะที่เราจะต้องเล่าว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะซึ่งในการเล่าเรื่องอ่ะถ้าคนที่ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่ออเชษออกมาไลฟ์อะค่ะว่าคือณ moment นั้นๆนะคือเราหัวเราะกันแล้วเราสนุกแล้วเราก็เสียงดังโวยวายอ่ะใช่ไหมพี่ชี่พี่ก็เดินหัวเราะเดินตลกกันอยู่ไม่ใช่ว่าพี่จู่ๆไปทำตัวตลกโดยที่น้องเข้ามานั่งแล้วพี่ไปตลกคนอื่นเขาไม่ตลกด้วยเปล่าค่ะน้องเดินแทรกเข้ามาในกลุ่มที่เขากำลังนั่งหัวเราะกันอยู่ แล้วกำลังเดินพี่กับหนูวันกำลังเดินสวนกันไปสวนกันมาว่าหนูวันเดินตามแม่จะได้มงซึ่งเป็นการแซวลิลลี่ว่าลิลลี่คือเดินตูดไม่ขยับยกไปแต่ไหล่อย่างเดียวอ่ะคำนี้ถูกไหมคะในไลฟ์พี่ชี่กับปอนอ่ะคนจะเห็น หรือแม้แต่การคุยหลังบ้านกับพี่มออ่ะอันนี้หนูขอไม่อ่านคอมเมนต์นะคะ เออหนูก็ยังบอกว่าแม่มันบอกมันจะฟื้นแล้วก็นั่งหัวเราะกันคือเราก็ยังเป็นเรื่องตลกกันอยู่หลังจากเรื่องนั้นแล้วเราก็ยังมานั่งเล่ากันตลกว่าเนี่ยมันพร้อมตกบันไดมันบอกมันไม่ให้หนูดูมันจะฟื้นคนเดียว คือเราก็เลยมองว่าไอ้ตรงนั้นน่ะที่จู่ๆเราทำไมจู่ๆถึงไปแซวน้อง เราก็เล่าไปแล้วว่ามันคือการโยนมุกซึ่งเรากำลังสอนหนูวันซึ่งออเชษกับเด็กทีมงานกำลังสอนกันอยู่เราก็บอกไม่สอนผิดค่ะไม่งงค่ะตุ๊บพอจะมีลิลลี่เข้ารอบคนเดียวก็ลิลลี่มันบอกมันจะฟื้นคือเราอะแซวลูกตัวเอง
อ่ะพี่จี้เห็นไหมไอ้รวมเพลงเนี่ยตอแหลค่ะจบเนี่ยเอาเอามันออกไปเลยมึงไปอยู่บ้านมึงเลยไม่ต้องมาดู
อืม อ่ะแล้วแล้วแล้วพอเราเราไม่ใช่ว่าเว้นวรรคไปแล้วนั่งแล้วจู่ๆน้องมาปุ๊บแล้วเราก็ไปพูดแซวน้องเลยแบบไร้มารยาทจู่ๆก็ไปพูดเลยไม่ใช่นะคะ หัวเราะกันอยู่แล้วก็ยังเดินสวนกันไปสวนกันมาอยู่เดินอย่างนี้ที่มึงเดินตามกูที่ทำไมมึงไม่ดูกูเนี่ยกูบอกให้มึงยกไหล่เนี่ยแล้วอย่าอย่าขยับตูตีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หัวเราะแล้วจังหวะน้องเดินเข้ามาซึ่งยังหัวเราะกันอยู่แล้วอาเช่แกก็เลยสะกิดแล้วแบบนั่นไงคนมงนั่นไงคนมงมึงสองคนมงไปเลยค่ะฉันก็เลยบอกว่าอ๋อน้องเอ็มก็เดินไม่เลิศค่ะน้องเอ็มต้องเดินตามแม่น้องเอ็มขานี่น้องเอ็มยกไหล่เลยค่ะแล้วก็ เราก็ทำท่าเหมือนที่เราทำให้พี่ชี่กับปอนดูตอนที่พี่ชี่กับปอนไลฟ์เสร็จแล้วน้องแบบพี่เป็นใครคะ ปุ๊บเราก็บอกแม่เราก็หันหาออเชษน้องบอก เราเรียกเขาว่าแต่เราเรียกเขาว่าจานจาน น้องจริงจังหรือเปล่าเล่นได้หรอแล้วอาจารย์บอกว่าน้องเขาเป็นอย่างนี้ไลฟ์สไตล์หน้านิ่งเขาเล่นกับเราอยู่ฉันบอกเหรออ่ะโอเคงั้นกูเล่นต่อด้วยความด้วยความที่กูก็เป็นแบบนี้น้องพี่กูบอกอ่ะงั้นกูเล่นต่อน้องเอมคะพี่เนี่ยดูน้องเอมนานแล้วน้องเอมเดินไม่เลิศน้องเอมต้องเดินตามพี่แล้วน้องจะมงค่ะนี่ยกไหล่แล้วเขาก็เลยว่าขอโทษนะคะมารยาทหน่อยถึงเล่นก็ไม่ควรค่ะเราก็เลยหันมาอาจารย์อาจารย์บอกว่าน้องจริงจังชิบหายแล้วนะเขาบอกไม่ไม่น้องกำลังเล่นด้วยเข้าใจบ้างว่าคนหนังกำลังเล่นพันกันอยู่แล้วกำลังขำกันอยู่อ่ะก็ยังอาจารย์เทศก็ยังเชื่อว่าเฌอเอมเล่นกับกูอยู่ค่ะกูบอกว่าไม่ใช่ละ กูเลยหันไปหาน้องว่าเฌอเอมใจเย็นๆนะพี่อ่ะเป็นพีจังหวัดเลยแล้วพี่อ่ะเป็น เอฟ ซี หนูพี่ติดตามหนูมานานแล้วเออพี่เล่นด้วยพี่เล่นด้วยเอมอย่าซีเรียสเอมอย่าซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยหันไปอธิบายให้น้องฟังว่าเนี่ยพี่กำลังเล่นกันอยู่นะเราไม่เราไม่ได้แบบเล่นต่อละเพราะว่าถึงแม้อาจารย์เชษฐ์จะสะกิดเราครั้งที่สามว่าเขาเล่นแต่หน้านิ่งแต่กูไม่เชื่อแล้วกูว่าน้องไม่ได้เล่นเพราะหน้าน้องซีเรียสแล้วเสียงน้องน้องพูดมาซีเรียสเราก็เลยอธิบายว่าเรากำลังเล่นอยู่กำลังสอนหนูวันเดินเนี่ยกำลังเล่นกันอยู่เออก็เลยก็เลยตบมุกแล้วก็พอดีน้องมาพอดีแล้วก็หันไปหาน้องอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าน้องซีเรียสคือคือโอเคคือพี่ไม่ได้พี่พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ว่าหนูนะพี่พี่เล่นกับหนูอันนี้หนูซีเรียสหรือเปล่าอะไรอย่างนี้พี่ติดตามหนูอยู่นะพี่เป็น เอฟ ซี หนูเออน้องก็เลยพูดสวนมาว่าอ๋อถ้าเป็น เอฟ ซี แบบนี้ไม่ต้องเป็น เอฟ ซี ค่ะอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วก็คือ ก็ก็ใช้คำพูดแรงแหละอะไรเงี้ยอย่างที่เชษบอกน้องอาจจะเหนื่อยหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งพอน้องฟาดกลับมาแรงเราก็เลยฟาดกลับไปแรงแล้วก็หันออกก็หันออกเลยแล้วก็ไม่พูดเลยเพราะแล้วก็ แล้วก็หันหันไปตะโกนแซวโซแบมซึ่งอยู่กับแฟนของพี่ชี่ตรงลานจอดรถต่อว่าเฮ้ยเดินดีๆหรือให้กูปีนเสาลงไป
ซึ่งทางด้าน พี ดี มิสแกรนด์ขอนแก่น ทีมของเฌอเอมก็ได้ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ในวันนั้น บอกว่าไม่ได้อยากจะมีปัญหากับเจ๊กัน และวันนั้นเฌอเอมก็พูดด้วยน้ำเสียงปกติ ที่น้องถามว่าพี่เป็นใคร เพราะน้องมองไม่เห็น เพราะตรงนั้นมันมืด และทางเฌอเอมยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะมีปัญหาแต่อย่างใด ลองไปฟัง พี ดี ขอนแก่นอธิบายกันค่ะ
ซึ่งบิ๊กจะต้องบอกก่อนว่า บิ๊ก ตัวบิ๊กเอง ทีมเชอเอมและทีมขอนแก่นพัทลุงไม่ได้มีปัญหา กับ พีดีกันนะครับไม่ได้มีปัญหาเนาะ แต่ในเมื่อเหตุการณ์มันเกิดและเกิดมานาน นะครับ แล้ววันนี้มันถูกนำมารีรันจนเป็นกระแส สังคมนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาต ออกมาเล่าในมุมของเราบ้าง
พี่ว่าเอมเดินไม่สวย ด้วยประโยคนี้แหละผมรู้แล้วว่า มันมัน มันสถานการณ์ณตอนนั้นนะคือบรรยากาศมันไม่ได้เลย ที่น้องจะต้องได้ยินคำคำนี้ แล้ว เอมก็เลยเงยหน้ามองว่า ขอโทษนะคะ พี่เป็นใครคะที่พูดกับหนูแบบนี้ ซึ่งระยะเอมผม กับคนที่พูดอยู่ห่างกันประมาณสี่เมตรถึงห้าเมตร แล้วแล้ว พี่คนนั้นเขาอยู่ในแบบ ใต้ร่มใต้ร่มไม้ที่มันแบบทึบๆอ่ะผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาคือใคร แล้วก็พี่คนนั้นเขาก็พูดกลับมาว่า เออพี่เป็น พี ดี จุดจุดจุดนะคะพี่เป็นแฟนคลับเรานะ แล้วเอ็มก็พูดบอกว่าเออหนูมองไม่เห็นค่ะพี่ว่าพี่เป็นใคร อืม แต่พี่พูดแบบนี้ไม่ได้นะคะ อืม พีดีพีดีเขาก็พูดกับพี่คนนั้นเขาพูดบอกว่าเออแต่พี่เป็นแฟนคลับแล้วนะพี่ขอโทษตอนนั้นน่ะตอนแอนนาพี่ยังหางานให้เราเลย เอ็มก็พูดประโยคสุดท้ายนะที่ผมจำได้คือถ้าพี่จะพูดแบบนี้พี่ไม่ต้องเป็นแฟนคลับหนูก็ได้ค่ะ จริงๆทุกคนก็รู้ว่าผมอะเสียงเหมือนเชอเอม เอมพูดบอกขอโทษนะคะ พี่เป็นใครคะ อืม พี่ทำไมพี่ถึงพูดกับหนูแบบนี้คะ
อืมอืม
แล้ว
<laughs>
ตาลงอย่างเงี้ย อืม
อืมอืม อืม
คือน้ำเสียงเนี่ยเอมอะไม่มีพูดบอกว่าพี่เป็นใครคะไม่มีครับผมยอมให้ ผมให้กระทืบเลยถ้าเอมพูดแบบเนี้ย
แม่สาว monotone อะ
ใช่
คือแม่สาว monotone อะโทนเสียงเนี้ย พูดปกติ จะดูไม่ปกติ
อืม
พูดให้ดูตลกมันก็ไม่ตลกมันก็ดูไม่ปกติอยู่ดี
ซึ่งนอกจากเฌอเอมก็มีนางงามหลายคนที่โดนแซวแรง หนึ่งในนั้นก็คือแป้งวิการดา มิสแกรนด์ราชบุรี สองพันยี่สิบห้า โดนแซวว่าไม่เหมือนคนปกติ จับตรวจเยี่ยว จับส่งตำรวจเถอะ ซึ่งบอสณวัฒน์ก็ได้เห็นคลิปและสั่งปลดเจ๊กันทันที ซึ่งบอสยื่นคำขาดว่าจะไม่ให้เจ๊กันยุ่งกับมิสแกรนด์หรือมิสยูนิเวิร์สเป็นอันเด็ดขาด
แม่งพี่จับตัวเยี่ยวมั้งเหอะ ไปจับตัวเยี่ยวเลย เหมือนไม่เหมือนคนปกติ ผิดปกติแม่งวิอ่ะ อืม จับตัวเยี่ยวมั่งเอาให้ตำรวจดูมั่งพาไปมอบตัวเหอะจริง แม่งวิพาไปมอบตัวเลย
อ่าโอเค ชัดเจนตำรวจ อืม อย่างคุณกันเนี่ยต่อไปนี้เราไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับองค์กรเราไม่ให้จัดการประกวดทั้งมิสแกรนด์มิสยูนิเวิร์สไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยอยู่แล้วเดี๋ยวออกจดหมาย เพราะว่าเราเรามีหน้าที่ทำงานอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับเขาจริงๆแล้วไม่ควรจะเอาเขาขึ้นมาตั้งแต่แรกแต่เอาขึ้นมาแล้วก็ช่างมันเถอะ นะฮะแต่ถ้าเอาขึ้นมาแล้วต้องยอมรับในสภาพว่าเขาใช้วิธีการแบบนี้เราก็ต้องยอมรับแต่เราต้องไม่เป็นไปเรื่อยไปเปื่อยอ่าแล้วเดี๋ยวมันไปกันใหญ่มันดูแบบมันดูแปลกๆเราต้องยืนอยู่บนจุดที่เราชัดเจนจบแล้วก็คือเลิก
หลังจากเกิดดราม่านี้หลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็น บอกว่าที่ไหนมีเจ๊กันที่นั่นมีดราม่า เจ๊คนนี้หิวแสงตลอดเวลา เห็นสมควรมากที่ปลดเจ๊กัน ไม่ควรได้เป็นพีดีตั้งแต่แรก พูดอะไรไม่รักษาน้ำใจคนอื่น นินทาไปเรื่อย เอาเป็นว่าตอนนี้เจ๊กันดอนเมืองก็ถูกปลดจากการเป็นพีดีเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ต้องรอดูว่าเจ๊กันจะออกมาชี้แจงในประเด็นร้อนนี้ยังไงนะคะ